สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับลือนะครับลิเวอร์พูลเล่นเกมดึงเวลารอเซ็นเจมส์วอร์ดพราวส์ในช่วงท้ายตลาดนะครับรวมไปถึงจุดยืนสำคัญนะครับดีลลาเวียที่เราต้องมาฟังกันเลยนะแล้วก็กัคโปครับปลื้มกับบทบาทกองหน้า ซึ่งมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงใครที่ต้องการปูพื้นใหม่นะฮะพื้น SPC Smart Mat นะครับสวยเป็นไม้ทนเหมือนหินนะครับปูพื้นให้แข็งแรงทนทานหรูหราขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่นด้วยความหนาถึง หก มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปวกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีสนใจซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับอย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจากซูซูกิด้วยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเรามาดูกันที่เกี่ยวกับพวกอนาคตนักเตะแล้วก็เกี่ยวกับนักเตะทีมเรากันก่อนก่อนที่จะไปตลาดซื้อขายอื่นๆนะ ก็แน่นอนครับช่วงที่ผ่านมามันยังมีความสับสนว่าเอ๊ะ ซิมิการ์ดมันยังเข้ากับระบบใหม่ของทีมอยู่หรือเปล่าเนี่ย มีบางข่าวก็บอกว่าเขาอาจจะอยู่ต่อบางข่าวก็บอกว่าเขามีโอกาสย้ายเหมือนกันใช่ไหม ล่าสุดครับถ้าเราอิงจากนักข่าวสายฟุตบอลของกรีซเองนะฮะ นะ อย่างคนนี้ฮะ นี่ จานิสโชเลบูรอสเหมือนเขาออกมาย้ำอีกทีนึงเขาบอกเขาสอบถามไป คือในมุมของคอสตาซิมิการ์ดยังไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากลิเวอร์พูลอ่านี่ฝั่งนักเตะนะ ส่วน ในขณะที่เขาบอกว่าเขาสอบถาม as we speak ลิเวอร์พูลนะ แล้วก็อย่างที่เขาเหมือนเขาพูดคุยกับลิเวอร์พูลมาแบบลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อย ตัวของซิมิการ์ดเช่นกันนะดังนั้นซิมิการ์ดไม่อยากย้ายลิเวอร์พูลก็ไม่อยากปล่อยดังนั้นก็น่าจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อนี่คือสิ่งที่นักข่าวสายฟุตบอล tier หนึ่งของทางกรีซเขา confirm มานะแต่มันจะเป็นแบบนั้นจริงไหม ผมว่าเราก็ต้องรอดูนะ ก็ต้องรอดูเพราะว่ามันยังมีนักข่าวสายหงส์บางคนก็แย้งว่าอนาคตของซิมิการ์ดยังอยู่ในเครื่องหมายคำถาม ไม่ได้บอกว่าจะย้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถ้าจะถามว่า อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังยังพูดไม่ได้เต็มปาก มาดูกันที่ เรื่องของ อันนี้กันดีกว่านะมันเชื่อมโยงกับซิมิการ์ดเมื่อสักครู่นี้ คือเดวิดลินส์นะครับนักข่าวสายหงแดงครับของฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยเขาเขียนว่าลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังมองหากองหลังที่มีความยืดหยุ่น ความสารพัดประโยชน์คือไม่ใช่ว่าแค่โอ้โหยืนได้แค่เซนเตอร์อย่างเดียว กับระบบใหม่ลิเวอร์พูล สามมันเหมือนเป็นกึ่งกึ่งสามเซนเตอร์แล้ว มันจะต้องเป็นตัวที่ยืนเล่นเป็นตัวเซนเตอร์ด้านซ้ายด้านขวาแล้วมีความคล่องตัวด้วยแล้วก็สามารถ มีความสารพัดประโยชน์เล่นแบ็คเล่นอะไรได้ด้วยแบบคือมันต้องไม่ใช่แค่ว่ายืนทื่อๆได้แค่เซนเตอร์ตรงกลางอย่างเดียวมันจะต้องแบบ มีความแบบสารพัดประโยชน์ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็บอกว่า ในส่วนของแอนดี้โรเบิร์ตสันกับคอตตาซิมิการเนี่ยฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่า ยังไม่ชัวร์นะเรื่องอนาคต เออ เพราะว่าดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้ากับระบบใหม่ของลิเวอร์พูลอันนี้คือที่เดวิดลินช์เขาตั้งคำถามไว้แล้วเขาก็เนี่ยให้แล้วก็มีสื่อไปวิเคราะห์ต่อว่าเออผู้ชื่อกองหลังพวกนี้มันสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแล้วเซนเตอร์ตัวซ้าย นึกภาพออกไหมมันสารพัดประโยชน์แล้วเล่นได้โอเคกว่า นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ผมก็ อ่าอยากให้เพื่อนๆตั้งเป็นโจทย์ไว้แล้วก็รอดูสถานการณ์กันต่อส่วนคาวินแรมซี่ครับแบ็คขวาที่เรากะซื้อมาเป็น backup เทรนต์นะในราคาสี่ล้านปอนด์นะครับราคาก็ไม่แพงหรอกแต่ซื้อมาซีซั่นที่ผ่านมาก็แทบไม่ได้ลงเล่นแล้วก็มีอาการบาดเจ็บซ้ำอยู่ สองสาม รอบ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลก็ confirm นะครับโดยหัวหน้านักข่าวอย่างเอียนดรอยนะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะปล่อย คาวินแรมซี่ยืมตัวหรือไม่โดยล่าสุดเขา confirm นะครับว่ามีเปรสตันนอร์ทเอนนะฮะ ที่ยื่นข้อเสนอมาอยากจะยืมตัว คาวินแรมซี่วัยสิบเก้าปีไปร่วมทีมในซีซั่นหน้าในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ อืมลิเวอร์พูลยังไม่ได้แบบว่าตอบตกลงนะฮะแต่ว่ามีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่าทางเปรสตันนอร์ทเอนก็ต้องรอดูท่าทีด้วยว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยยืมไหม เปรสตันนอร์ทเอนถ้าเราเราจะรู้สึกคุ้นชื่อเนาะเพราะว่า เป็นทีมที่เรามักปล่อยตัวไปเล่นยืมตัวทีมนี้บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันก็รอดูครับว่าแรมซี่จะไปหรือเปล่า นะ ส่วนเรื่องราวของโคดี้กักโปกันบ้างนะครับฮะในแคมป์ทีมชาติฮอลแลนด์ครับตอนนี้อยู่ในแคมป์ทีมชาติของฮอลแลนด์แล้วก็ฟันไดก็อยู่ด้วยแต่ล่าสุดเจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างรอยเตอร์สนะครับก็เป็นสื่อดัง นะเขาก็ บอกนะครับว่าอืมตอนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบเขาคุ้นชินเขาเริ่มชอบเขาเริ่มปลื้มกับตำแหน่งกองหน้าแล้ว อ่ามันยังไง กักโปบอกว่าผมเนี่ยผมคิดว่ากองหน้าเนี่ยคือตำแหน่งที่เหมาะกับผมที่สุดในตอนนี้เลยนะผมเล่นกับลิเวอร์พูลอยู่ ครั้งหนึ่ง ย้อนกลับไปกู๊ดฮิสดิ้ง ตอนที่อยู่ พี เอส วี เนี่ยในฐานะผู้บริหารเคยบอกผมว่าให้เปลี่ยนไปเล่นกองหน้าหรือไม่ก็กองหน้าแบบ false nine ซะซึ่งผมไม่เชื่อเขา จากนั้นในยุคของกุนซือโรเจอร์สมิธโรเจอร์ชมิธคุม พี เอส วี ต่อมา ก็บอกกับผมเหมือนกันเลยเฮ้ยไอ้หนู เอ็งไปเล่นตำแหน่งกองหน้าไหม ซึ่งผมก็ยังดื้อดึงผมก็ยังดื้อรั้น นะผมรู้สึกว่า เฮ้ยปีกซ้ายมันเหมาะกับผมอ่ะผมก็ไม่ยอม แต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับกักโปบอกว่ามันเกิดขึ้นในช่วงบอลโลกหลุยส์ฟานกาลนะฮะกุนซือทีมชาติฮอลแลนด์ในบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับเขาไปเล่นเป็นกองหน้า และจากนั้นพอมาลิเวอร์พูลคล็อปก็จับเล่นกองหน้า false nine แบบแทบจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะเล่นกองหน้า false nine เล่นเป็นเวลาหกเดือนเต็มๆติดต่อกันเขาบอกว่าปรากฏว่า เออมันดีว่ะตำแหน่งนี้มันโอเคและผมกำลังรู้สึกตื่นเต้นกับตำแหน่งนี้และผมเชื่อว่า เมื่อเวลาผ่านไป ผมจะทำได้ดียิ่งขึ้นอีกกับตำแหน่งนี้ในอนาคตถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับ หลายเดือนก่อนผมไม่ทราบผมนึกถึงจำนวนเดือนไม่ออกแต่ว่าเขาเคยออกมาพูดเหมือนเล่นกับลิเวอร์พูลไปเดือนสองเดือนแล้วตอนนั้นลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มแย่เหมือนเขาบอกว่าผมไม่ ผมก็งงว่าทำไมตัวผมไม่ได้เล่นปีกเหมือนตอนนั้นบนๆแต่ไปมาพอเล่นกองหน้าแล้ว work อ้าวพอบทเปลี่ยนระบบใหม่ กองหน้า work ทีนี้ชอบซะแล้ว แล้วทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญพูดสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมโพสต์ข่าวนี้ในในใน Facebook ไปแล้วด้วยใน Facebook โคตรแอคทันข่าวลิเวอร์พูลนะในเพจนะนะ ก็มีคนมาเม้นต์กันเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับว่าโอ้โหแล้วอย่างนี้นูนเยสจะทำยังไงเนี่ย นูนเยสจะกับ นูนเยสจะเจอกับซีซั่นที่ยากลำบากนูนเยสจะเจอกับซีซั่นที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเลยใช่ไหมเนี่ยใช่ครับ เพราะเราเห็นเห็นกันอยู่ว่ากัคโปเนี่ย น่าจะเป็นตัวจริงในใจเจอร์เก้นคล็อปแบบเป็นตัวแทนฟีมิโน่แบบเวอร์ชันอัปเกรดแล้วก็อายุน้อยกว่าเลย นะ ก็จะขึ้นอยู่กับนูนเยสเองแล้วตอนนี้นูนเยสเราเห็นอยู่แล้วว่าตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาเริ่มถูกฉีกออกไปเล่นด้านซ้ายมากขึ้นปีกซ้ายมากขึ้น ต้องดูว่าเขาจะเอาดีทางด้านซ้ายได้ไหมด้านซ้ายก็ต้องแย่งกับทั้งดีอาร์ตและก็โชต้าแต่ตรงกลางเขาก็ต้องแย่งกับกัคโปคือเล่นตรงไหนก็ตาม เขาก็ต้องแย่งตำแหน่งสุดท้ายท้ายที่สุด ถ้านูนเยสเขาโอเคเขาเรียกฟอร์มเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอได้เขาก็ต้องได้ลงตัวจริงสักที่แหละ ไม่ว่ากองหน้าหรือปีกซ้ายก็ตามนะก็รอติดตามกันดู นะครับ โอเคทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของโมซาร่านะครับนะ ที่พูดถึงเทรนต์อาร์โนเอาแบบสั้นๆเลยแล้วกันแล้วแกมีไปพูดไว้ในคลิปเลยนะ และมีติดพูดติดตลกด้วยนะ แบบเหมือนเหมือนเหมือนสเตเดียมแอตโทรเขาก็สัมภาษณ์นะฮะว่าเฮ้ยเนี่ยซาร่า เทรนต์เนี่ยโดนวิจารณ์เรื่องการเล่นเกมรับเยอะมากคุณมีอะไรจะพูดถึงเทรนต์ไหมนะใน ซาร่าก็เหมือนแซวแซวเล่นนะครับแบบ เขาบอกว่าอืมเนี่ยก็ confirm แหละว่าเทรนต์น่ะเล่นเกมรับไม่ได้แล้วก็ขำหาหาแล้วก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเออล้อเล่นล้อเล่นเอาจริงเทรนต์นี่ในมุมของผมเขาคือผู้เล่นที่ มีความเป็น professional สูงมีความเป็นมืออาชีพสูงอยู่ในโรงยิมตลอดเวลาแบบ พยายามซ้อมหนักอยู่กับตัวเองแล้วก็ ผมก็บอกเขาอยู่เสมอนะถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่แบบอยากจะขอคำปรึกษาอยากจะขอความเห็นมาบอกผมได้มาคุยมาระบายมาขอคำแนะนำจากผมได้เช่นเดียวกับเฮนโดผมเชื่อว่าเฮนโดก็จะให้คำแนะนำเทรนต์ได้เช่นกัน อ่า ทีเนี้ย ก็บอกว่าเขาก็รู้ดีว่าเทรนต์ยอดเยี่ยมแค่ไหนอะไรยังไงไม่ต้องไปสนใจในสิ่งคำวิจารณ์ขอให้พัฒนาตัวเองต่อไปอะไรแบบเนี้ยนะอันนี้คือสิ่งที่บอกอย่าไปแคร์เสียงคนอื่นให้มากในขณะเดียวกัน เขาบอกว่าตั้งแต่เทรนต์เนี่ย ซาร่าบอกเทรนต์นี่คือคนที่แบบ มีอิทธิพลกับเขาอยู่เสมอไม่ว่าจะเล่นในลักษณะบทบาทไหนจะเล่นแบ็ค จะเล่นวิงแบ็คจะเล่นปัจจุบันเล่นมาเป็นกึ่งกึ่งมิดฟิลด์หุบเข้ามาเป็น invert ก็ มีส่วนสำคัญ แบบอย่างยิ่ง แบบมันเป็นตำแหน่งที่เขาจะอยู่ด้วยกันตลอดสังเกตว่าเขาอยู่ด้านขวาเหมือนกันอ่ะเขาจะเชื่อมกันตลอดแล้วก็ในช่วงที่เปลี่ยนมาเล่นบทบาทใหม่ฟอร์มดีทั้งคู่นะ อาโนเจ็ดแอสซิสต์หนึ่งประตูในช่วงที่เปลี่ยนมาเล่นบทบาทใหม่อ่ะไอ้ที่หุบเข้าในซาร่าไอ้ช่วงที่เปลี่ยนมาเล่นไอ้ช่วงที่เทนเปลี่ยนมาเล่นบทบาทใหม่ซาร่าก็โอเคตามไปด้วยยิงไปเจ็ดจ่ายไปห้า อืมเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ อยู่เชื่อมกันตลอดจริงๆนะครับ มาดูกันที่เจมส์วอร์ดพราวส์กันบ้างนะครับ มีรายงานจาก Daily Mail นะฮะ ว่าลิเวอร์พูลเล่นเกมดึงเวลาเพื่อรอเซ็นเจมส์วอร์ดพราวส์ในราคาที่เหมาะสมในราคาที่ใช่ อาจจะเป็นในช่วงท้ายตลาดหน่อยไม่ใช่ช่วงต้นๆตลาด อ่ะเอาง่ายๆนะครับตลาดซื้อขายเนี่ยมันก็เปิดตั้งแต่จริงๆมันจะเปิดประมาณเนี่ย วันที่สิบวันนี้เนี่ยก็เนี่ยจะเปิดแล้วล่ะเนี่ยไอ้แบบทางการนะแต่จริงๆมันสามารถเซ็นสัญญาได้ก่อนเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากมันเซ็นสัญญาได้แล้วค่อยลงแบบลงทะเบียนอะไรเงี้ย อ่ะแต่จริงๆตลาดมันเปิดแล้วพูดง่ายๆแล้วก็ไปปิดอีกทีนึงปลายเดือนสิงหา นะทีนี้ Daily Mail ก็บอกนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ชอบเจมส์วอร์ดพราวส์ นะ เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต้นสังกัดนักเตะเซาท์แฮมป์ตันตั้งค่าตัวไว้ห้าสิบล้านปอนด์ ในส่วนของลิเวอร์พูลไม่อยากจ่ายราคานี้มันเป็นราคาที่เฮ้ยนี่ตกชั้นนะเนี่ย แม้ว่าสัญญาจะเหลือสี่ปีก็ตามแต่ตกแต่สัญญาเหลือประมาณสี่ปีเนาะแต่แบบตกชั้นอ่ะห้าสิบล้านมันก็แพงไปอ่ะ นะสี่ปีผมผมน่าจะจำผิดนะน่าจะเป็นคนอื่นขออภัยด้วย อืม แล้วก็เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลครับก็คือจะรอเวลาเลย เดี๋ยวถ้าคุณขายไม่ได้นะคุณมาโกงราคาห้าสิบล้านถ้าไม่มีใครซื้อนะเดี๋ยวท้ายตลาดคุณก็ต้องลด พอนักเตะอยากย้ายแล้วคุณก็ต้องการเงินคุณตกชั้นน่ะ ยี่สิบห้าล้านก็น่าจะซื้อได้ลิเวอร์พูลก็เลยเล็งเลยครับว่าเดี๋ยวท้าย จะซื้อในราคายี่สิบห้าล้านรายงานต้นฉบับมาจาก Daily Mail นะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่าโจ เบิร์นสไตน์ซึ่ง ผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อนักข่าวคนนี้ครั้งแรกเลยแล้วผมก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าให้กรองไว้ก่อน ความน่าเชื่อถืออาจจะต้องยังต้องบอกตรงๆว่าความน่าเชื่อถือยังต่ำอยู่นะฮะ ลือหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่านอกจากลิเวอร์พูลมีนิวคาสเซิลกับเวสต์แฮมที่จับตาดูสถานการณ์อยู่เช่นกัน แต่ว่าถ้าผมจะบอกอะไรอีกอย่างนึงก็คือทีมที่สนใจนักเตะแบบจริงจังเหมือนกันอีกทีมนึงแต่ว่า Daily Mail ไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือ Tottenham Hotspur ก็ต้องบอกว่าคู่แข่งก็มีหลายคนก็ต้องรอดูฮะว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม ฮะห้าสิบล้านผมว่ามันก็แพงไปจริงๆกับนักเตะที่ตกชั้นอ่ะ คือไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งแต่ว่ามันอันนี้มันคือราคาโก่งเข้าใจป่ะ แล้วก็อายุยี่สิบแปดแล้วอ่ะไม่ใช่อายุน้อยๆดังนั้นถ้าเกิดขายไม่ออกราคาน่าจะลดลงอีกลิเวอร์พูลน่าจะรอตอนราคาลดแล้วอาจจะกลับเข้าไปร่วมแย่งก็ได้ อันนี้ให้รอติดตามกัน ทั้งนี้มาดูอีกหนึ่งคนครับจากนักเตะเซาท์แฮมป์ตันเหมือนกันโรเมโอลาเวียนะครับก็มีข้อมูลมาฝากเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki อ่า Ertiga Smart Hybrid นะครับก็เป็นตัวใหม่ที่ต้องบอกว่ามีเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับร่วมสร้างสังคมบนท้องถนนที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับความห่วงใยนะดื่มไม่ขับนะครับ Suzuki Cause We Care นะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศไปสอบถาม โชว์รูมได้เลยนะครับ รวมไปถึง ยางมิชลินนะครับฝากไปด้วยนะครับมิชลินรุ่น AGILIS ทรีนะครับยางหนึบเงียบกริบชีวิตเปลี่ยนยางรุ่นทำมาหารวยจ่ายจบทีเดียวคุ้มใช้งานเกิน หนึ่งแสน กิโลเมตรเหมาะกับรถตู้รถปิกอัพนะครับได้รับการยอมรับจากเจ้าของธุรกิจแล้วก็รถตู้ท่องเที่ยวตัวจริงนะครับประหยัดน้ำมันมีแรงต้านการหมุนดีกว่าคู่แข่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สมรรถนะการขับนุ่มสบายทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับมั่นใจนะครับไม่ว่ายางใกล้หมดดอกหรือว่าถนนเปียกก็สามารถเบรกก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมสนใจติดต่อที่ ไลน์ แอท มิชลิน ไทยแลนด์ หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับฝากมิชลินเอาไว้ด้วย ในส่วนของ โรเมโอ ลาเวียนะฮะ โรเมโอ ลาเวีย นี่ นะครับ เขาก็ มีรายงานนะครับจากเดวิดลินส์นักข่าวสายหงแดงนะครับซึ่งช่วงนี้ไปประจำอยู่ที่ฟุตบอลอินไซเดอร์เลยนะ เขาก็บอกกลับมานะครับว่าเขาบอกนะฮะว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีหนึ่งจุดยืนสำหรับดีลนี้คือลิเวอร์พูลจะไม่ลงไปร่วม a bidding war ฮะคือไม่ bidding war คืออารมณ์แบบว่าประมูลค่าตัวแข่งกันสมมติ สามสี่ ทีมอยากได้นักเตะแล้วก็แบบนักเตะก็พร้อมย้ายไปทุกทีมเลยนะ ก็ต้องแข่งกันอ่ะฉันให้ห้าสิบฉันให้ห้าสิบห้าสมมติสมมติเฉยๆ ลิเวอร์พูลจะไม่ไปร่วม bidding war ในในแบบนั้น นะ อ่ะแต่ทีนี้เนี่ย ในส่วนของสิ่งที่ ลิเวอร์พูลจะทำคืออะไร นะลิเวอร์พูลจะรอให้นักเตะแบบ คือไม่ใช่รอนักเตะคือลิเวอร์พูลจะต้องพยายามโน้มน้าวใจนักเตะให้นักเตะแบบเลือกลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น ถึงจะเข้าไปล่าตัวแต่ถ้าต้องไปแย่งแบบโอ้โหเกค่าตัวทับกันไม่เอา ลินบอกว่าลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อเอเย่นของแข้งวัยสิบเก้าปีคนนี้ไปแล้ว แล้วก็รู้ดีว่ามันมีคู่แข่งเช่นเชลซี เชลซีเองก็แบบติดต่อเอเย่นนักเตะเหมือนลิเวอร์พูลเลย เชลซีก็อยากได้ แต่เชลซีอาจจะมองลาเวียเป็นเป้าหมายรองๆนะครับในขณะที่แมนซิตี้มีเงื่อนไขในการดึงกลับ buy back clause นะครับในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ที่จะใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็มีข่าวว่าแมนซิตี้อาจจะพิจารณาดึงก่อนเอาในซัมเมอร์นี้เลย มันก็มีทีมแย่งกันอยู่ดังนั้นลิเวอร์พูลครับ เนี่ยสิ่งสำคัญเลยอย่างที่บอกย้ำอีกทีต้องพยายามคุยกับนักเตะถ้าอยากได้จริงๆนะคุยให้นักเตะแบบใจมาทางเราโดยที่ไม่ต้องไปสนทีมอื่นถ้าทำแบบนั้นได้ ลิเวอร์พูลจะได้ตัวดีลนี้ ไม่อยากไปแย่งกับใครแต่ถ้าแย่งกันเมื่อไหร่ต้องมาเกค่าตัวทับกันเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลก็ไม่เอา โอ้โหเป็นจุดยืนที่จุดยืนของคนตังน้อยครับเอาง่ายๆครับแบบสรุปภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆนะ ตูโต้สปอร์ตนะครับนะสื่อในเมืองตูรินก็บอกนะครับว่า ยูเว่พิจารณาขาย เฟเดริโก คิเอซ่านะฮะปีกตัวเก่งตัวรุกตัวเก่งของทางสโมสรเนี่ยแหละในช่วงหลังก็มีการบาดเจ็บเยอะเหมือนกันแต่ในเนื้อหาท่อนสำคัญเนี่ยผมสรุปแบบนี้แล้วกันว่า เขาบอกว่ามันมีหลายทีมสนใจนะไม่ว่าจะเป็นแมนยูนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลแต่ว่าในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่า มีความสนใจมากกว่าทีมอื่น are above all เลยแบบเหนือกว่าทีมอื่น สูงกว่าทีมอื่น ในการไล่ล่าตัวคีเอซ่าเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยโคตรปลื้มนักเตะเขาบอกแบบนั้น อืม ก็ยังเชื่อมโยงลือกันไปเรื่อยป่ะผมว่าให้ติดตามดูแล้วกันนะผมยังไม่ค่อยเชื่อสื่อจากอิตาลีเท่าไหร่รอดูอะไรที่มันคืบหน้ามากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ ส่วนคนนี้ครับตำนานลิเวอร์พูลฮะตำนานหมายถึงว่าเป็นข่าวแทบจะทุกซัมเมอร์แต่ไม่เคยมาสักทีและก็ไม่มาด้วยล่าสุดครับหมดสัญญาขนาดเป็น free agent นะเป็นนักเตะฟรีเลยนะ ก็ไม่เลือกลิเวอร์พูล ก็ อ่าอาจจะไม่ใช่ว่าไม่เลือกลิเวอร์พูลใช้คำว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เข้าไปล่าด้วยซ้ำ ไม่ได้เข้าไปล่าเลยแม้จะเป็น free agent เจ้าตัวเลือกไปโรม่าครับเซ็นสัญญาเป็น free agent กับทาง อาร์ เอส โรม่าครับใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสองนะแล้วก็เซ็นสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบแปดเซ็นสัญญากันยาวห้าปีนะก็ไปอยู่กับจามูรินโญ่ฮะ นะ ส่วนกองหลังครับ กอนซาโล อินาซิโอนะฮะกองหลังของ Sporting Lisbon เนี่ยก็เป็นข่าวกับเรามาอยู่อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้มีรายงานจากเรคคอร์ดสื่อจากโปรตุเกสเจ้าหนึ่งบอกว่า ทางลิสบอนพยายามจะต่อสัญญากับนักเตะและต่อสัญญาปุ๊บก็จะเพิ่มค่าฉีกสัญญาค่าฉีกสัญญาเดิมอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าล้านยูโรคือไม่แพงนะประมาณสี่สิบล้านปอนด์เนี่ย ไม่แพงมากแต่ถ้าต่อสัญญาปุ๊บค่าฉีกสัญญาอาจจะหายไปด้วยซ้ำแล้วราคาจะแพงขึ้นซื้อยากขึ้นแต่ทีนี้มันมีอีกสื่อหนึ่งของโปรตุเกสแย้งกันเอง โอโจโก้ฮะโอโจโก้บอกว่าเฮ้ยนักเตะยังไม่ยอมยังไม่ยอมต่อสัญญานักเตะ freeze talk เอาไว้ แช่แข็งการเจรจาไว้หยุดการเจรจาไว้เพราะจะรอดูท่าทีของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจตัวเขาด้วย อ่านั่นคือสิ่งที่บอก นะครับ ทิ้งท้ายมาดูกันที่เรื่องอ่า วี อาร์ ตีเส้นล้ำหน้านะ คือ ก่อนหน้านี้มันมีการทดลองกันหลังบ้านเนาะทางพรีเมียร์ลีกแบบใช้ระบบเดียวกับที่บอลโลกใช้จำได้ไหมฮะ แล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช้คือเป็นแบบ ระบบแบบ ตีเส้นล้ำหน้าแบบแบบเห็นสามร้อยหกสิบองศาเห็นทุกมุมมองอ่ะแล้วมันจะเห็นละเอียดเห็นชัดกว่าเห็นไหมอย่างในภาพเนี่ย พรีเมียร์ลีกก็ทดลองหลังบ้านอยู่แต่ รายงานล่าสุดนะครับจากมาร์ตินซิกเลอร์ของเดอะไทม์นะครับเขาก็ confirm ว่าเหมือนทางพรีเมียร์ลีกยังไม่นำมาใช้ในซีซั่นหน้า ยังไม่รีบนำมาใช้ เหมือนจะยังขอทดสอบในหลังบ้านต่อไปก็จะใช้ระบบเดิมตีเส้นทำเหมือนที่เราเคยเห็นเหมือนเดิมไปก่อน แต่ไอ้ระบบใหม่เขายังขอทดลองให้มันเสถียรกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นนู่น ซีซั่นสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอะไรเข้ามาว่ากันใหม่นู่นอาจจะแบบนั้นนะครับ อืมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงาน meeting นะฮะเจอกับเดิร์กเขาสิบห้ามิถุนายนอีกสามวันนะครับนะ อีกสามวันเท่านั้นนะครับก็เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สิบห้านี้ก็วันพฤหัสบดีนะฮะ อืมตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มเป็นบัตร วี ไอ พี ครับ สองพัน บาทนะสนใจก็สามารถสั่งซื้อผมเป็น media partner ด้วยกับทางผู้จัดสามารถมา inbox ที่เพจของโคตรแอ็ค สอบถามรายละเอียดแล้วก็จับจองบัตรได้นะบัตรก็ ก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับดังนั้นก็รีบมานะครับก่อนที่มันจะหมดแล้วก็จะอดนะฮะ ก็สถานที่จัด งานก็คือโรงภาพยนตร์ Century The Movie Plaza Victory Moment นะครับหรือว่าที่ อนุสาวรีย์ชัยนั่นเอง Century Movie Plaza นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปผมให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ